แล้วไอ้เรื่อง 999ไปฝน999ฝนเล่าให้พ่อฟังหน่อย
มันเจ็บมาก เป็นเด็กผู้หญิง
อ่า
เป็นเด็กผู้หญิงอ่ะมันมาจากเบอร์999แหละ
ถ้าเราต้องห้ามโทรไปใช่ไหมเบอร์เนี้ย
ใช่
ถ้าเราโทรไปจะเป็นอะไรมั่ง
ก็คือต่ออะไรไม่ได้ ก็คือโทรติดแล้ว
ขอได้
เขาขออะไรเงินหนึ่ง
ขอเงิน
เขาตื่นมา
ก็มีเงิน
ก็ตาเซ็งเลย
เซ็ง
ใช่
เซ็งทำไม
เพราะว่าได้เงินเหรอ
เพราะว่าไม่ได้เงินอะไรเลย
ไม่ได้เงิน
อ๋อโทรไปแล้วไม่ได้อะไรเลย
ใช่
แล้วเขาตายไหม มีเด็กออกมาแล้วก็ตายอ่ะถ้า
ไม่ใช่เด็กครับมันคือโต
อ๋อคนโต
เป็นเด็กผู้หญิง
คนโตผู้หญิงไม่ใช่เด็ก
เด็กผู้หญิงหรือคนโตผู้หญิง
คนโตผู้หญิงไม่ใช่เด็ก ออกมา
ไม่ใช่เด็กเลย
อืม
ออกมาทำอะไรลูกถ้าโทรไปแล้วอะเขาจะออกมาทำอะไร
ผี
เป็นผีโอ้ ใช่เบอร์999เป็นผี
ใช่มันติดต่อว่า
อืม
เบอร์นั้นคือเบอร์ของผู้หญิงว่า
อืม
999